เอาน่ะ
เป็นไปได้อย่างไร
เอาเด้มาเบิ่งดูนี่
แปลกแล้ว
เบิ่ง
เอาน่ะ
โอ้ยน้องลุงเสือเนี่ยบอกไปโทษที่
เอา
เดี๋ยวมา
ลุงเสือเนาะ
มากินข้าวกันค่ะ
ป้าแตนกินแล้วบอกไปแล้วบอก
กินแล้ว
เราปิดบ่
บอก
ไป แล้ว
คนน้ำหน่วย
อืม เขาก็จะกินผักหนามมาละอย่ามาในมือเลยผักหนามนะ
เออ กิน ผักน้ำแบ่งมาแบ่งมาอีก
นี่เด้
เอามาอีก
เอาเยอะนั่นนะ
มันหอดใส่หมดแล้ว
มันหลายเนาะ
ไป
บ่ให้แค่ลูกแค่ใส่เขาเนาะ
เอา
ผักน้ำ
กินแบบนี้ข้าวร้องแสบมันเป็นวัด
ลองชาประแตนขึ้นน่ะ
ผ้าใหญ่
บนโลกเอาต้นมาปลูกพักไอ้พักกูด ใส่กระถางอะไรมารดน้ำ
แล้วประดามเนี่ยอ๋อ
ก็มาคุอยู่ไหน อืม ก็คุอยู่หลังหื่นกันนะ
ก็เรามากินดิบเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
นี่ครับ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ
เอา ของโปรดประโยชน์เยอะ
เฮ้ยเอาไปให้อลี
สิบหัวกับบ่อิ่ม
ห้ามกิน ห้ามกินนะนี่นะ
นั่น นั่น
บักเมื่อ
เอาเหนียวอีกแล้ว ว้าไว้
สวัสดีค่ะสู่ช่อง
ยะ
channel นะคะ
เอาอีกนี่
ทานข้าวกัน
เอา
เดี๋ยวทวงอะไรกูบ่ให้ไปเฮ็ดงานนำเด้อเราสิเจ้าก็ได้
อุ้ย
กูรับงานไปได้ได้
นึ่งข้าวกินกัน คู่ขนาดเลย
หัวปลารถมันยังมี
บัดยามมันบ่มีหมู่น่ะมันคุ้มเจ้าไปน่ะ
เก็บคู่เลย คู่เลย
เอาไปขายมันคอยได้
นึ่งข้าวกินนึ่งข้าวกินอยู่ ลายดังไฟกับท่าหยิบ
ถ้ากันยูทูบนะลุงเสือ
ไฟปกติควันสุดตัวถึงช่องเกิด
เดี๋ยวเอากับข้าว
ไม่บอกหรอก
มันถือกับวันให้ช่องมัน
ท้ายแล้วมันยังมาอยากอื่น อยากอื่นต่างมาขออีก
ดอกกระเจียวก็มีนะจ๊ะ
ตั้งหัวข้อว่าแนวใดสิ
ตั้งคอกันยังมือเมื่อวานนะ
เด้อกินข้าวข้างห้องน้ำเด้อพี่น้องนะ
ทำห้องน้ำแล้วกินข้าวข้างห้องน้ำเลย
เฮ็ดห้องน้ำเลยเนาะ
กินได้ทุกที่
ผักหวานปะดา
ผักหวาน
เพราะว่างามผมมา
ช่วยกินนะผมไปแล้วกินนั่นแหละ เราไปเมื่อบ้านถึงอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่มันจะเฮ็ดให้เจ้าเนาะ
ไปมันคู่ไปเลยเด้
บัดยามมันอยากได้หมู่ไปเฮ็ดงานนะเว้าดีเลยเด้อ
แม่
เจ้าก็เรียนโตแล้วบัดนี้
ธรรมดาแข่งกับเรา
แหน่
เบิ้งผักอันนั้นน่ะ
ที่หวังแล้ว
ผักแค่นะ
ป๊าด
แซ่บ
ผมบ่
เราไม่เคยกินมา
มาต้มแล้วเขาก็มาแช่น้ำเปล่า
ก้อยแซ่บก็ยังนี่กินกับลาบผักยัง
หัน หัน หันหน้าขึ้น
กินกับป่นก็แซ่บป่นปลาน่ะ
คือลายตาเลย
ป่นปลาดุกน่ะ
คนดังเนาะ
เที่ยงทุ่งหนึ่งบุนะเพราะว่าจะเอาลงให้เบะลืม
ไปใบออกปะนานโมมเบิดเลยเนาะ
มา
เออ
เขากินเบิร์ด
มา
ใบออกที่เผือ คือดอกแค่แหละเวลาจะหนึ่งดอกแค่ มันบานเขาดึงใส่มันออกมันจะบอกผม
ต้มแล้วมัน มันสุกโพด
ดอกแค่น่ะ
ฮะ
ขับตันบานเนี่ยกินไปเลย
สุกโพดแล้ว
ได้อยู่ อย่าพามาเนี่ย
เมื่อนั้นเราเอามาใส่
แล้ว ที่รถมาเก็บกับลูกสาวเราไป
อยู่กรุงเทพบ่ได้อึดกินเลย
เนาะ
ดอกแค
กินหัวมัน แบบ
เมื่อวานเรา เอาต้มอึ่งไป กินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็ออกมากิน โอ้กินข้าวเที่ยงสองรอบ
เรามักอึ่งบ่
แซ่บ เออกินได้มัน จะปีละไปกิน
เออกินมาปีแล้วเหรอวะเนาะ
กินแล้วยายถามกินข้าวเที่ยงบอกกินแล้ว กินอีกอย่าบอกต้มอึ่งกิน มันใส่
เรากินข้าวมันแซ่บ
เออบางคนนะเรา
ก็เราแซ่บแล้วทำเราบ่ได้
เราบ่ได้ป่วยเลยเนาะ
เราบ่ได้ป่วยเนาะ อืม
งางไปสิ
อันนี้เนาะข่อยเว้าอยู่
กินข้าวแซ่บแล้ว
เขาบ่เชื่อข่อยบ่ นี่แต่ข่อยไปเอามา นี่จะได้อะไรได้นะ
นะ
บ่เชื่อ
โรคนั่นก็
บ่เชื่อก็ลบหลู่บ่ว่าบ่เชื่อ
สมอง
เรื่องว่าสมองตีบ
เรื่องหมอตีมันซื่อๆ
อืม
ไปทำบุญของข่อยดีๆกลับมามัน
มันปากมันเป็น
ล่มมันขึ้นอยู่
เขาเอิ้นว่าเป็นอัมพาต
ตีเส้นไม่แตก เส้นเลือดไม่แตก ไขมันในเลือด ไขมันในเส้นเลือดสมอง หลาย
เราบ่ลม
ไขมันหลาย
แล้วลมแหม่มก่อน
เราบ่ลม
มา
เราลมแบบแค่
เป็นวูบต่อง่ายเนาะ
เห็นนางแมมเป็นก้อนบ่
โรคลอย
เราย่าง
อืม
เราย่างแล้วเราโซซักโซเซ่นั่งแหม่มเราเห็น
เข้าห้องน้ำ
เทื่อที่สอง ที่เราเป็น เทื่อแรกข่อยกันแม่นๆเนาะ
แหม่มที่ปกติแล้วก็ สวยไปแล้วคือบอลงมาเสือ เลยขึ้นไปบน
เออเป็นเฮือนสูง
น้ำหนักเรา
อยู่เทิงเหรอ
โหดบ่เรา ทำบ่ได้
ที่แบบนี้ว่าอยู่หัวจะหมกจกเราแล้วไปอาบน้ำ
แต่ว่า
เออเราไปอยู่
หลัง
จกเราเนาะ
ไปคือมืด
อืม
เฮียแหละเฮียแหละเห็ดงาน
ฟันสั้น
บอกคนน้อย
อันนี้ อันนี้มันจกหน่อยนี่
ๆน้อยก็นี้มักจกกันนั่นนะ ดากมาสั่นเราเลย
อืม
ปาดไปสบายเลย
จกเหียน เป็นหมักจกไอ้นั่นมันเป็นบัวสนาม ของเรามันเป็นบัวสนาม
เราเป็นผู้อาบน้ำยายเป็นผู้ใส่ถุง
มันก็เป็นอย่างไว้อยู่ได้ หาต่อนก
ต้อง
ยังอยู่ยังอยู่
วันพุธเหรอ
เออไปซื้อชุดถ้ามีไปซื้อชุดนักเรียนอยู่บ้าน
อ๋อ
บ้านกูเลือกคำบ่ ในร้านนั้นบ่
อืมงาน อืม อืม เพราะมันหล่นเนาะ
ห้องนั่งนี่ทำมันเอามา
นั่งไปทางนี้
มันนอนก็คือ
มันทำ นองมันจะไม่ทันละถึง เขาสนุกบ่
มันล่นมาขึ้นนะ บอก
เออ
เขาจะกินมาบวม
ว่ามันลนขึ้นว่าแน่
มันหล่นมันก็แตกแล้วเนาะ
เขาจะมาบวม
แต่มันตกมันไม่แตก
คือเพื่อนมันยังนั่งเดี๋ยวมีต้น นอน
มองน้ำ
ที่เพื่อนมันจะสอน
กินข้าว มากินข้าว ลูกใคร บ่
เรียกว่าหนูเหรอ
เอาไม่ลูกระบอกอ่ะ ลูกหนู
ไหม ป้าที่บ้านเรามันอยากหนูหนูเด้อ
ตอบ พากันนั่งหัวกับเพียนวัดว่า
เอาไปได้ไหม
มันคือทางวัน
แล้วเป็นทุกอย่างอย่าเจีย
มาหายาที่
จะเว้นตั้งหัวขอ
เป็นความ เขาของจักระบอกนี่ละมือกันถ่าย
ต้องพักกันอยากที่เจ้า
ที่เจ้านี่ มาม่าสิตั้งให้มันว่า
มันได้พักกันนะ
จำได้ไหมตอนท้ายหัวคอนั่น เนี่ยตอนเนี่ยเจ้าคิดไว้เลยนี่หัวคอนั่น
อยู่นี่มันก็จอม
บอกกันยังไง
พักกีตับพักยังไงพักกีตาเป๊ะบ่พักตะเป๊ะอยู่บ้านนี่
พักตะเปะ
อันนี้
ผู้ไทยน่ะพักตะเป๊ะ เว้าไปดูว่าพักตะเป๊ะ
พักตะเปะ
คุณเจ้าบอกว่าพักตะเป๊ะนะคุณเจ้าบอก
ที่เจ้าเอิ้นมาพักเปะค่ะ
พักตะเป๊ะทั้งน้ำ
พักน้ำมันเอิ้น
อ๋อ
ผู้ไทยเอิ้นพักตะเป๊ะ
สมัครในติ๊กต็อกกันได้นะมันตาหารว่าเขานะ
เออโคกเขามันตะกรวดโคก
ก็เหนียว
มันแรงพอมา
ก็แช่อยู่ในตู้เย็น แช่หมู่บ้าน
มาน้ำเลี้ยงมา
ฮะ
ยื้อเอาเด้อภาษาเอ้ย
น้ำแดง
ผักหวานนะ
ไปละ
สมมติว่าเราไม่อะ ไปเก็บเอามาบ่ม ยายมันสุกข้าวต้น
เจ้าใส่ลังโฟมไว้เหลืองงาม
แม่น
ให้เรื่องงามว่ะ
ไม่ต้องบวมแก๊สใส่ลังโฟมไว้
โอ้ยบ่เกือบ
ปิดฝา
ถ้าบ่มแก้มแล้วนะ ถ้าลำโพงน่ะบ่มน่ะ
มันห่อนเด้
ใส่ทั้งผัวทั้งเมียมีผู้ใดเฮ็ดได้
ขวด
ขวดเปล่า
น้ำแต่ว่าแล้วเราหาขวดกินน้ำ
ก็มักแต่เนาะของมันมีเลือดเนี่ยเนาะ คุยขนาดแต่เศร้าหุ่นมันท่านเบิดอยู่
เราไปได้ไปตึกแหเนาะหมู่บ้านเนี่ย
มันก็ฝ่าเมื่อเนี่ย
บอกให้เราเยอะซุปมะเขือน่ะต้มไข่ใส่น้ำต้มตำใส่
เมื่อวานก็ฝ่าเมื่อแท้ใช้วาทียังไงบ่แดง
ไป
เจ้านะ
มาถึงตึกแห
โอ้ยตึกแหก็โอนอัวโอนไปโอนมาอยู่บ่เห็นเมื่อจะเทื่อเมื่อวานเนี่ย
จนบ่าย
ปลามันกระถ่าจองข้อถ่าอยู่ที่แรกนะ ลีลาหลายมันก็เมื่อน้ำมันว่ะ
บ่ายสองบ่ายสามฝนตกพอดีบ่าย
โอ้ย
ฝนมาพอดีเนาะ
มันก็ส้นลงหมดแล้ว
กินข้าวแล้ว
ฝนมาซื่อๆก็ล่ม
ขี่รถมาหอดนี่อายุค่านี่ตกคนเมื่อวาน
ขึ้นมาห้องห้างก่อน ตอนล่มมานะโอ้ยสิง
ตกกำลังไปปล่อย
บอกดี
ตอนแรกเราว่าน
เราสะออน